สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพี่ไม้นะคะ แล้วก็พี่นัท เอ๊ะ
เฮ้ย
เห็นตัวอะไรข้างหลัง
พี่นัทเป็นการ์ฟีลด์เองครับ
อ๋อยไม่เป็นบันนี่แล้วเหรอวันนี้
วันนี้ไม่อยากเป็นบันนี้ครับอยากเป็นการ์ฟีลด์ครับผม
โอ้ยการ์ฟีลด์มาอย่างนี้จะมีอะไรมาให้พี่ไม้ดูแล้วเนี่ย
โอ้ยวันนี้เนี่ยเราจะมาพาไปดูการ์ฟีลด์เนี่ยที่แมมลูกร่างประหลาดประหลาดเนี้ย
โอ้ยอยากรู้เลยอะว่าเป็นยังไงอะน้องๆอยากรู้กันหรือเปล่า
เฮ้ย ใช่ไหมอยากรู้แล้วเป้าถ้าใครอยากรู้แล้วเนี่ยอย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe ให้พี่มายพี่นัทก่อนนะถ้ากดแล้วก็ไปดูคลิปสนุกสนุกกันเลยยาฮู
Mind&Nat
ก่อนจะไปชมคลิปพี่มายกับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆ ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆ จะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทเดือนละหนึ่งรางวัล ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลย ถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่มายกับพี่นัทด้วยนะ
ไหนพี่นัท
อะไรอะไรเสียงเหมือนเดิมหรือเปล่าเมื่อกี้เสียงอย่างนี้เปล่า
<laughs> จำไม่ได้อะว่าแต่เสียงเป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย
เสียงก็เสียงเป็นการ์ฟีลด์ไงการ์ฟีลด์มาจากสุพรรณนะแต่ถ้าเกิดการ์ฟีลด์มาจากใต้นี่ก็เป็นอะไร
การ์ฟีลด์มาจากภาคกลางละกัน
อ๋อสวัสดีครับผมการ์ฟีลด์เองครับผม
โอ้โหเสียงหล่อเชียวนะ
นี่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 
ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่มีตัวอะไรมาให้ดูมั้งอะการ์ฟีลด์แบบไหนอะ
โอ้เยอะแยะพี่มาอยากดูตัวไหนก่อนเนี่ยนี่นี่เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนนี่อ้าวลุง
ไหนเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย เอ้า
เอาลุงเป็นการ์ฟีลด์ไปแล้วนี่ดูการ์ฟีลด์เป็นคนดิห้อยตรงเตงก่อนโยกดู
โอ้ยมีหางด้วย
อุ้ยการ์ฟีลด์เต้น ดูดิ
เงยหน้ามองฟ้าตลอดเวลาเลยนะเนี่ย
ใช่ก็จับลอยนี่อุ้ยตีลัง้กาโคตรเท
โอ ย ดูดิ
่
หางยังมีหางการ์ฟีลด์อยู่เลยอะ
ใช่
มือก็เป็นการ์ฟีลด์โอ้ยแต่ว่าอันนี้มันใส่ถุงมือนะ
ใช่ลองโยกหางดูดิ แสดงว่าเป็นคนอยู่ข้างในใช่ไหมเนี่ย
เออ ฉันว่าเป็นคนแน่เลยใส่ถุงเท้าการ์ฟีลด์ด้วย
นี่ยกขาอ่าเตะลูกเตะอุ้ย
เฮ้ยโดนเตะเลยอะ
อันนี้ดูเหมือนเป็นตุ๊กตาเนาะตุ๊กตาที่ไม่มี่ชีวิตเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวเอาตัวอื่นมาอีกไหมมาดูตัวอื่นไหมโอ้ย
เออใช โอ้ยเอาตัวอื่นมาอีก เอาตัวอื่นมาอีก
งั้นตัวนี้ไม่เอาแล้วโยนทิ้งไปเลย
ว้าโอ้ยเมื่อกี้แค่เป็นการ์ฟีลด์ใส่ชุดเองอะ
เมื่อกี้ยังไม่เด็ดอีกเหรอ
มีเด็ดกว่านี้อีกไหมอะ
มีเด็ดกว่านี้อีกไหมเด็ดกว่านี้ก็หมดต้นแล้วนะ
โอ้โหคนละเด็ดแล้ว
โอ้ถ้าเด็ดกว่านี้ก็นี่เลยนี่เครื่องทรมานการ์ฟีลด์
โอ้ย
เป็นไงอ่ะ
การ์ฟีลด์น้อย
นี่นี่ตรงนี้มีสวิตช์ด้วยนะพี่ไม้
ฮึบ
ได้หมุนแล้วยังไงเนี่ย
เครื่องมันพังอะดูดิ มันหมุนแค่ข้างบนน่ะ
แล้วข้างล่างไม่หมุนเหรอ
<laughs> ข้างล่างมันไม่ทำงานแล้วอะ
ว้าหมุนเองเลย
<laughs>
ว่าแต่ทำไมการ์ฟีลด์เนาะโอ้ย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 เจ็บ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 
โอ้โอ้ โอ้ยระวังจะกลายเป็นแบบการ์ฟีลด์ตัวนี้นะ
โอ้ยไหนลองปิดสวิตช์เปิดใหม่ดิ
มันหมุนแค่ข้างบนเนี่ยพี่นัทดูดิ สงสัยที่ข้างล่างมันไม่หมุนเพราะว่ามันปักตัวการ์ฟีลด์ตัวนี้อยู่แน่เลยอะ
ใช่พี่นัทคิดว่าอย่างนั้นโอ้ยโอ้ยพากวางโอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พังโอ้ยโอ้ยว้าย
กระเด็น
ว้าย พี่ไม้บอกแล้ว ระวังจะเป็นแบบก การ์ฟีลด์ตัวเมื่อกี้
ไม่น่าเล่นเลย
เครื่องเมื่อกี้อย่างอันตรายเลยอะ
อันตรายมากเลยไม่ได้อันตรายกับการ์ฟีลด์ที่นอนอยู่บนเครื่องนะ
การ์ฟีลด์ที่เป็นพี่นัทเนี่ยแหละโอ้ยไม่รอดเลยบอกแล้ว
<laughs> โอ้ยไม่น่ามาเล่นเลย
ขนาดเครื่องพังแล้วนะเนี่ย
นั่นนะดิอุ้ยเมื่อกี้ยังเจ๋งไม่พอใช่ไหมพี่มายดูน่าเบื่อ
มีเจ๋งกว่านี้อีกเหรอ
มีเจ๋งกว่านี้อีกนี่
โอ้ย
ไงล่ะ
โห นี่มันรถบอลลูนปะเนี่ย
ใช่ขึ้นได้ด้วยนะดูนะ
รถประจำตำแหน่งโอ้โห
อ่า น่าน่าน่า
อย่างเจ๋งอ่ะ อันเนี้ย
เจ๋งเปล่า
เจ๋งสุดๆอ่ะ
ว่าแต่หัวการ์ฟีลด์นี่ลอยได้ปะเนี่ยอุ้ยลอยแล้วพี่มายกให้หน่อยดิ
อือนี่ไง
โอ้
ไปไหนแล้ว
รถบินได้ว้ายว้ายตกตกโอ้ยดีนะทิ้งรถทันข้อดีของรถคันนี้คือไม่มีทางคว่ำนะอ๋อมันลอยได้ไหมเนี่ย
ว้าย ว้า ย ว้า ว โอ้ยอย่างนี้ต้องจับใหม่จับใหม่จับอีกรอบ เนี่ย
โอ้
โอ้
ย ลางไม่ดีอีกแล้ว
หุย มันไม่คว่ำจริงๆด้วย
เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่คว่ำข้อดีรถเนี้ยนี่ซิงให้ดูหวา
โอ
น้
ว้า
ไปด้วยกันเปล่า
ย โอ้
อ้าวใจเกิลไม่ไปด้วยกันแล้วเหรอ
ไม่ไปแล้ว โหยเมื่อกี้เธอทำอะไรฉันเจ้าการ์ฟีลด์พี่นัท
ไม่ได้ทำอะไรเลยก็แค่จะชวนขับรถไปด้วยกัน
เฮ้ยขับรถชนเฉย
อ้าวก็คิดว่าไชเกิลมาด้วยกันนะเนี่ยเมื่อกี้
โอ้ยมาด้วยอะไรเรา
<laughs> มาด้วยรถไงมาด้านหน้ารถเนี่ยลากไปเลยเนี่ยแทะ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 ไปเนี่ย
โอ้ยเอาตัวอื่นดีกว่า
อ่ะไม่ชอบเหรอเมื่อกี้
ไม่ชอบไม่ชอบแล้วพอชนฉันเนี่ย
อ๋องั้นตัวนี้ไหม
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่
มันคืออะไรอ่ะ
เครื่องบินการ์ฟีลด์ไม่รู้จะขับได้หรือเปล่า
โหยยังกับเรือเลยอ่ะ
ขับได้ปะเนี่ย
มันหมุนอย่างเดียวเลยอะดูดิ
เออหมุนอย่างเดียวขับไปได้
หมุนติ้ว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 
แชคเกิลยกหน่อยยกหน่อย
จะทำให้บินได้แล้วนะเตรียมว้าว
บินเลยว้า วว้าย ตก
ว้าย
อ้ายแชคเกิลทำอะไรเธอเนี่ย
พาบินไง
บินต้องบินอย่างนี้
โอ้
นี่มันคือการ์ฟีลด์ปลาวาฬวะเนี่ยดูดิ
เหมือนอยู่นะ
หรือมันเป็นเรือ
มันเป็นเรือบินหรือเปล่า
นายแชคเกิลขึ้นไปดิขึ้นไปดิขึ้นยัง
นั่งแล้ว
พร้อมบินหรือยัง
พร้อมแล้วจะไปสู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นโอ้ย
ไป <laughs> โอ้ย้
โอ
เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแวบๆโอ้ยทำไมไม่บินดีๆอ่ะ
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้ยไม่สนุกเหรอ
ไม่เอาแล้วยานพาหนะอ่ะ
<laughs>
พี่นัดเรือเมื่อกี้ไม่เห็นบินได้เลยอะ
ทำไมจะบินไม่ได้มันบินได้พี่ไม้นี่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้มันเทียบท่าตรงนี้ก่อน ดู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 
ไหน
โอเคเทียบท่านี้พี่ไม้ขึ้น
เฮ้ย
นี่เห็นยังมันลอยได้เชื่อยัง
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
เห็นป้ามันลอยได้พี่ไม้พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
จ้าเอ๋
เจ๊เอ๋
ไปเดี๋ยวพี่นัทจะบังคับแล้วนะไป
เฮ้ย
เห็นมา
นั่นวิ่งบนเรือ
มันบินได้เชื่อยังอะ
โห โอ้ยนี่เราออกมาจากฝั่งไกลมากเลยอะ
เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับนี
โอ่้ยังเจ๋งอะ
เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ
เฮ้ยไกลเข้าท่าแล้วไกลเข้าท่าแล้วระวังชนระวังชนระวังชน
ใช่ เข้าท่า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 นี่เข้าท่าเรียบร้อยจอดสวยงาม
โอ้ ย พี่ไม้ชอบอันเมื่อกี้มากเลยอะ
ชอบเปล่ามีแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ยอีกอันนึงอ่ะ
อยากเห็นแล้วอะเอาออกมาเลยเอาออกมาเลย
เฮ้ยนี่อีกอันนึงนี่
เอ้ย
การ์ฟีลด์โดรน
นี่มันนอนการ์ฟีล อุ้ย
เจ๋งเปล่า
มันดูเหมือนแมวการ์ฟีลจริงๆเลยอะ
บินได้ด้วยนะอย่าเข้าไปใกล้ใบพัดมันดิหมุนก่อนหมุนก่อนนี
อุ้ย
่ลอยได้ด้วยเปล่าเจ๋งเปล่า
นอนกระดุกกระดิกนอนกระดุกกระดิก
โอ้ บินแล้ว เจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่านี่เลี้ยวเลี้ยวมาหาพี่ไม้
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้
ไงล่ะ
เอ้ยยังกะนอนบินน่ะ
นี่เอาลงหน่อย
โอ้นอนดุกดิกมากเลยอะดูดิ
<laughs> เอ้ยแต่ว่ามันแบบมันบินเฉยๆนะเนี่ยนี่มันทำอีกอย่างได้ด้วยนะพี่ไม้
ทำอะไรเหรอ
เฮ้ดุกดิกได้ด้วยดูดิ
อะไรอะ เอ้ยนอนดุกดิก
โอ้ยน้องแมวดุกดิก
อุ้ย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 
ไงล่ะไงล่ะดุกดิก โอ้ย
อุ้ย
ว้ายเมื่อกี้เราจัดของเล่นกันไปแล้วพี่ไม้
แล้วยังมีอะไรอีกเหรอ
ต่อไปเนี่ยจะไม่ใช่ของเล่นแล้วนะ
เป็นของจริงเลยเหรอ
ใช่เป็นของจริงแล้ว
เฮ้ยอยากเห็นอยาก่เห็นเฮ้ย
นี ไง เจ๋งเปล่า
โห นี่มันแมงมุมการ์ฟีลเว้
ว้ายด้านไงว้า
ยโอ้โห
ย มันไล่ฉันแล้ว
โอ้ยหุยมันบินได้ด้วย
เฮ้ยมันกลายเป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย
ปีศาจเอ้ยเฮ้ยมันบินได้จริงๆโอ่
ว้ายมาช่วยจัดการหน่อยพี่ไม้ นี ไงล่ะ เป็นไง้ล่ะเจ๋งเปล่า
โอ้โหสุดยอด พี่นัทเนี่ยสุดยอดจัดการมันได้ด้วย
ฮ่า พี่ไม้เตรียมยิงนะ
เฮ้ยเตรียมอาวุธแป๊บ นี่ปืนรัวๆเลย
เอานะใครยิงได้เยอะสุดชนะ
โอ้โหมาเป็นฝูงเลยอะโอ้โห
มาแล้ว
โอ้โหโอ้โห โดนรุมโดนรุม
นี่แน่
โอ้
นี่แน่
ย
นี่แน่
โอ้โห มันบินได้ด้วยพี่นัท
นี่แน
อ๋อ่นี่ตายไปซะ
หมดยังหมดเรียบร้อย
โหซากมันกลายเป็นเอเลี่ยนเลยอะ
เอ้ยเป็นไงล่ะนี่ตัวนี้ไปจับได้มาจากดาวอังคารเลยนะเนี่ยพี่ไม้หิวเปล่า
หิวเบรกแป๊บ
กินป๊อปคอร์นปะ งำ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 อร่อยเลยเป็นไงบ้างพี่ไม้เมื่อกี้
งำงำงำ ง โอ้ยเมื่อกี้มันการ์ฟีลกลายพันธุ์นี่
ใช่การ์ฟีลกลายพันธุ์เป็นไงเกือบไม่รอดละสิ
แต่ยังไงเราก็เก่งกว่าอยู่ดีจัดการมันเรียบเลย
โอ้ยพี่นัทยิงเยอะกว่าหรอกเมื่อกี้อะ
พี่มายิงเยอะกว่าหรือเปล่า
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นต้องเอาตัวนี้ขึ้นมาแล้วถ้าถามว่าใครยิงเยอะกว่าไม่เยอะกว่าเนี่ยนี่สองตัวเลยเป็นไง
ไหน นี่มันการ์ฟีลถือปืนเฉยๆนี่
ใช่ลองมายืนข้างหน้าดูดินี
ว้ายห่ลบหลบหลบหลบกับไม่ทันน่ะ
<laughs> เป็นไง
โอ้โหย
การ์ฟีลนี่เจ๋งเปล่า
เลือดท่วมเลยเนี่ย
<laughs> อย่างนี้ต้องมาเจอกับการ์ฟีลตัวนี้การ์ฟีลกลายพันธุ์อีกตัวหนึ่งตัวนี้โหดมาก
เอ้ยให้ตัวนี้จัดการเลย่
นี
โอ้ยมองไกลๆกลายเป็นไดโนเสาร์อะ
นี่ไดโนเสาร์การ์ฟีลกลายพันธุ์เจ๋งเปล่า
โห
มาแล้ว
เอ้ยจัดการมันสิจัดการมันสิ
ยิ ง ยิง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 
โหย ว้าย
ว้ายตัวนี้หลุดตัวนี้หลุดพี่ไม้ล่อมันล่อมันพี่ไม้ล่อมัน
เร็วเราต้องรีบวิ่งไปหลบจะวิ่งไปหลบด้านหลังหลบด้านหลังแล้ว
ยิง
โห
ฮ่าเป็นไงเจ๋งเปล่าการ์ฟีลกลายพันธุ์เจอป้อมปืนการ์ฟีลไป
โอ้โหป้อมปืนการ์ฟีลโคตรเจ๋งอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
กระสุนไม่มีหมดด้วยอ่ะตายเรียบ
ใช่ไหมล่ะไม่ธรรมดาละสิ เฮ้ยพี่ไม้ตอนนี้พี่นัทรีวิวการ์ฟีลทั้งหมดที่พี่นัทมีไปหมดแล้วเนี่ย
โหยแต่ละตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยอ่ะพี่นัท
ใช่ตอนสุดท้ายดูสิเนี่ยการ์ฟีลโดนผูกไม้กางเขน
โอ้โหโดนเผาด้วยอ่ะ
<laughs> ใช่ นี
ว้าย
่ ช่วยเสริมว้ายเป็นไงบ้างครับทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า
ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์มาเยอะๆเลย
ใช่ กดติดตามมาด้วยนะครับถ้าใครใจดีก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยว่าชอบอันไหนสำหรับวันนี้พี่มายกับพี่นัทขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ